เอาละครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew Pakorn กันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้วก็ในวันนี้นะครับเราก็มากับทีมหมู่บ้านช่างตีดาบนั่นเองนะครับทุกคนก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งอสูรหรือว่าฝ่ายนักล่าอสูรนะครับผมก็มารวมทีมกันนะครับในวันนี้นะเพราะว่าหมู่บ้านช่างตีดาบเนี่ยก็เพิ่งจบไปนะครับผมแล้วก็ตอนสุดท้ายเนี่ยยาวถึงหนึ่งชั่วโมงนะบอกเลยว่าดูแล้วโคตรมันนะครับผมแล้วก็ตัวละครตัวแรกของภาคนี้ครับขาดเขาไม่ได้เลยเพราะว่าเป็นคีย์หลัก key man เลยนะครับผมในการต่อสู้กับอสูรข้างขึ้นที่สี่นั่นก็คือทันจิโร่นั่นเองนะครับผมผู้มากับปานเพลิงเขาเรียกว่าอะไรวะปานอัศนีเพลิงนะครับผมนี่โคตรเท่เลยนะปานอัศนีเพลิงของทันจิโร่นะฮะแล้วก็คนต่อไปนะครับผมก็ถ้าไม่มีคนนี้นะครับเอาจริงคือก็ชนะไม่ได้นะครับทุกคนเพราะว่าคอยรับมือไอเด็กตะกะป่วยไว้นั่นเองนะครับผมนั่นก็คือมิสึรินั่นเองนะครับผมทุกคนอ่าอันนี้ก็มาแบบรู้สึกว่ามาช้านิดนึงนะแต่ว่ามาช้าแล้วก็คือได้งานนะครับผมก็ได้เรื่องอยู่นะครับแล้วก็ตัวต่อไปนะครับผมไอ้นี่ก็คือไอ้หนุ่มขี้กลัวนะครับผมแล้วก็แต่ว่าซ่อนพลังที่โหดร้ายไว้นะครับนั่นก็คืออสูรข้างขึ้นที่สี่นะฮะฮังเท็นงูนั่นเองนะครับทุกคนเอออันนี้ก็ยังเป็นร่างฮังเทนงูอยู่นะครับแต่ว่าก็จะมีร่างอื่นๆด้วยนะฮะแล้วก็ตัวต่อไปนะครับผมอันนี้ก็เรียกได้ว่าจบแบบสวยงามนะครับสำหรับผู้หญิงคนนี้นะครับนั่นก็คือเนซึโกะนั่นเองนะครับจบภาคนี้ก็คือเนซึโกะเนี่ยสามารถที่จะโดนแสงแดดได้นะครับโคตรเอานะฮะแล้วก็คนต่อไปนะครับทุกคนผมบอกเลยว่าถ้าในเรื่องนี้เนี่ยใครโหดที่สุดผมมองว่าน่าจะเป็นเขาคนนี้นะครับนั่นก็คือมุอิจิโร่นั่นเองนะครับผมหรือว่าเสาหลักหมอกนั่นเองนะครับคือสามารถสู้กับอสูรข้างขึ้นที่ห้าด้วยตัวคนเดียวแล้วก็สามารถเอาชนะได้แบบโคตรสบายเลยนะครับทุกคนก็คือแบบอสูรข้างขึ้นที่ห้าเนี่ยแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือเด่นชัดมากๆนะครับว่ามุอิจิโร่เนี่ยแม่งโคตรโหดนะครับผมเพราะว่าสู้กับอสูรข้างขึ้นได้แบบอย่างชิลนะฮะด้วยตัวคนเดียวแล้วก็ในวันนี้นะครับเมื่อทีมนี้มารวมทีมกันเนี่ยผมว่าน่าจะมันอย่างแน่นอนแล้วก็หลายๆคนหรือว่าแทบจะทุกคนเลยนะครับน่าจะอยากดูทีมนี้มากๆนะครับรวมถึงผมด้วยก็อยากเล่นทีมนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันน่าจะโกงมากๆนะครับทุกคนแล้วก็น่าจะเล่นมันมากนะฮะทุกคนลองเดากันมาหน่อยละกันนะครับว่าทีมนี้เนี่ยมันจะไปได้กี่ wave นะครับแต่ว่าผมขอเดาก่อนเลยอันดับแรกนะครับผมว่าทีมนี้เนี่ยน่าจะไปได้สักแปดสิบเก้า wave เอ้ยผมขอเก้าสิบเลยละกันนะครับผมเก้าสิบเลยเออแล้วก็ในวันนี้นะครับเนซึโกะเนี่ยก็สามารถตีได้นะเพราะว่าฮังเทนงูเนี่ยจะมีติดเลือดด้วยนะครับทุกคนเออแต่ว่าเนซึโกะก็อาจจะตีไม่คุ้มเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเอาเป็นตัวแบบตัวเลือกเอามาให้ครบทีมละกันนะฮะโอเคเมื่อพร้อมแล้วนะครับทุกคนคอมเมนต์กันมาเลยว่าทีมนี้จะไปได้กี่ wave นะครับแล้วก็เมื่อคอมเมนต์เสร็จแล้วนะครับกดไลค์นะครับกดติดตามกันก่อนแล้วก็ไปเจอกันในด่านเลยก็แล้วกันครับทุกคนโอเคล่ะไปกัน ร้านมารุช็อปร้านเติม Robux อันดับหนึ่งของเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass ที่ราคาโคตรถูก ระบบ gift game pass ใน map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy หรือแบบอื่นๆ บริการจำหน่าย ไอ ดี เกม map ต่างๆ และรวมไปถึงไก่ตัน Blox Fruits หรือไก่เพชร Anime Adventure บริการกดเพชรหรือกดไอเทมต่างๆ ในเกม Roblox แทบทุก map สามารถเข้ามาเลือกใช้บริการเยอะแยะมากมายได้ที่มารุช็อปแปะลิงก์ให้ใต้คลิปละ โอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่ในด่านกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่าณทีมนี้นะครับปัญหาก็คือมีอย่างหนึ่งครับทุกคนเมื่อเราขนขุมกำลังมาเยอะเนี่ยนะครับตัวตังก็จะมีตัวเดียวนั่นก็คือสปีดวากอนนะครับซึ่งผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่าสปีดวากอนเนี่ยจะสามารถให้เงินเราไปได้ถึงไหนนะผมคิดว่าน่าจะอัพไม่ตันนะเออจะต้องมีคนที่ต้องเสียสละนะครับแต่ผมมองไว้แล้วตอนนี้น่าจะต้องเป็นน้องเนสึโกะนะครับผมที่ต้องเสียสละไม่อัพตัวนะครับเพราะว่าตังเราน่าจะไม่พอนะแต่ว่าก็ต้องรอดูก่อนละกันนะครับทุกคนเผื่อมันไปได้ไกลนะก็จะสามารถอัพได้นะครับแล้วก็เริ่มแรกเลยเสาหลักหมอกมาก่อนเลยละกันนี่ครับโอ้โหโคตรตึงแล้วก็โจมตีโคตรไวนะครับผมในสองเสาหลักหมอกนะโจมตีทุกๆสี่วินะครับก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับตอนนี้เราก็มีหน้าที่ในการอัพตังโอ้โหทำไมผมอัพตังช้าจริงวะเนี่ยทุกคนขอรีแป๊บนึงนะผมรู้สึกว่าตัง wave แรกๆมันมันช้าว่ะรีดีไหมเนี่ยไม่เป็นไรไปต่อกันเลยดีกว่า <laughs> มาตอนนี้นะครับเราก็ปล่อยให้เสาหลักหมอกเนี่ยจัดการไปนะครับเพราะว่าก็มันตีไวไงทุกคนมันสามารถที่จะ รับมือได้ด้วยตัวคนเดียวนะครับแล้วก็เฮ้ยหลักหมอกมีแช่แข็งด้วยนะครับทุกคนเฮ้ยอันนี้มัน buff ปะเนี่ยมันเป็นมัน buff ใหม่หรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าผมจำได้ว่าเหมือนมันจะไม่ได้มีแช่แข็งมาตั้งแต่แรกนะหรือว่าผมอาจจะจำผิดนะครับเพราะว่าก็ไม่ค่อยได้เล่นนะในส่วนของตัวนี้เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวที่แบบสำคัญอะไรมากมายนะครับแต่ถามว่าในภาคนี้เนี่ยชอบใครที่สุดผมบอกเลยว่าผมชอบเสาหลักหมอกที่สุดนะครับทุกคนอ่าโอเคแล้วตอนนี้เราก็ปล่อยให้มันตีไปนะครับแล้วก็อัพตังให้เสร็จเลยละกันนะครับทุกคนเฮ้ยแต่ว่าตัวเดียวเริ่มเอาไม่อยู่แล้วว่ะทุกคนผมจำเป็นที่จะต้องเอาเสาหลักหมอกมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับเพื่อให้มันช่วยกันแล้วก็อัพตัวนี้เพื่อจัดการ powerful นั่นเองนะครับผมเรียบร้อยนี่จัดการ powerful ได้แล้วหุยขั้นที่สองเสาหลักหมอกก็คือเป็น skill ใหม่เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวรอดูนะโคตรเท่เลยนะครับนี่นี่นี่ฝั่งนี้ก็ได้น่าจะเป็นฝั่งนี้นะครับมันเป็น skill ใหม่นะครับผมนี่เลยควันออกไปเป็นหมอกนะครับผมอ่า skill แรกเนี่ยมันจะพุ่งออกไปนะครับโจมตีแต่ว่า skill ที่สองเนี่ยจะเป็นการเออเหมือนปล่อยหมอกออกไปข้างหน้าอะไรประมาณนี้นะครับนี่เลยอ๋อเป็นเป็นการฟันนะครับผมอ่าฟันเป็นคลื่นพลังออกไปนะครับเชดเคอย่างเอาโอเคละครับทุกคนและตอนนี้นะครับเราก็อัพตังเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งตัวละครตัวแรกที่เราจะมาดู skill นะผมเอาเป็นเสาหลักหมอกเลยก็แล้วกันเพราะว่าไหนๆเราก็ได้วางแล้วนะครับแต่ว่าเท่าที่ดูตอนนี้เสาหลักหมอกรู้สึกว่าราคามันค่อนข้างที่จะน่าจะแพงหรือเปล่าวะจำไม่ค่อยได้เดี๋ยวผมขอลองอัพขึ้นไปหน่อยละกันนะครับผมนี่ครับอัพขึ้นมาแล้วก็มี skill ใหม่หรือเปล่านะครับที่ขั้นที่สามนะครับสามขีดนี่ครับโอ้โห เหมือนรวบรวมพลังนะครับออกมารวบรวมแล้วก็ปล่อยออกไปทีเดียวนะครับเอฟเฟกต์เป็นเอฟเฟกต์แบบไม่ค่อยได้เจอใน All Star นะเออเอฟเฟกต์หมอกอย่างนี้นะครับแต่ว่าโคตรสวยเลยนะครับโอเคแล้วก็อัพต่อขึ้นไปแล้วก็อัพขึ้นไปอีกหุยเสาหลักหมอกราคาไม่แพงนะครับทุกคนราคาแค่ สี่หมื่นสองพันสี่ร้อย เท่านั้นเองนะครับค่อนข้างจะถูกเลยนะแล้วก็ได้ damage มาถึงแสนเก้านะครับถือว่าเอาเรื่องอยู่นะแล้วเราก็จะปล่อยให้เสาหลักหมอกเนี่ยโจมตีไปไปก่อนนะครับนี่เลย วงก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่เอาใครดีวะ เนซึโกะไหมเนซึโกะผมจะลองเอาไว้ข้างหลังหน่อยละกันนะครับซึ่งผมจำไม่ได้นะว่าเนซึโกะเนี่ยพลังเป็นยังไงนะครับแต่ว่าเราขอลองอัพดูก่อนละกันว่าแพงหรือเปล่าแล้วก็วงเป็นยังไงนะครับซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะแถวนี้น่าจะได้อยู่นะเพราะว่าเราต้องวางใกล้ๆฮังเทนงูครับเพราะว่าถ้าไม่มีฮังเทนงูติดเลือดให้เนี่ยเนซึโกะก็ตีไม่ได้อยู่ดีนะครับโอเคก็นี่ขั้นสุดท้ายยังอ่าขั้นสุดท้ายก็วงหมื่นกว่าเอ้ยวงที่อะไรหมื่นกว่าวะมันเกินไปมันจะได้ทั้ง map เลยเนี่ย <laughs> วงก็หนึ่งร้อยนะครับผมร้อยสองนะโอเคเราอัพขึ้นให้เลยไหมยังดีกว่านะครับเนซึโกะเดี๋ยวเราอัพทีหลังละกันนะครับแล้วก็ตัวต่อไปที่เราจะดู skill นะครับผมขอเป็นมิสึริดีไหมซึ่งมิสึริก็ตรงนี้ก็น่าจะได้อยู่นะครับเดี๋ยวลองวางมิสึริตรงนี้ละกันนะครับแล้วก็เพื่อที่จะดู skill นะแต่ว่าในคลิปที่แล้วถ้าใครได้ดูนะครับเราก็ได้ดู skill ของมิสึริไปแล้วนะแต่ว่าผมเชื่อว่าน่าจะมีหลายคนเลยนะครับที่คลิกเข้ามาดูคลิปนี้เพราะว่าดาบพิฆาตอสูรนะครับเราก็จะให้ดู skill ครั้งหนึ่งแล้วกันว่า skill ของมิสึริเนี่ยเป็นยังไงนั่นเองนะครับนี่เลย skill แรกก็จะเป็นการพุ่งออกมาฟันประมาณนี้นะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าเท่เวอร์วังนะครับผมนี่ก็ฟันรัวๆแล้วก็อัพต่อขึ้นมานะครับก็จะเป็น เอ โอ อี ทรงกลวยนะครับผมนี่ครับพุ่งไปนี่เหมือนกับอืมใช้แส้ฟาดอะทุกคนเออเพราะว่าดาบเขาเป็นแส้ไงโอเคแล้วก็อัพต่อขึ้นมาเลยละกันไม่ต้องรอนะครับผมปึ๊บนี่ ก็จะเป็นการฟันนั่นแหละโอ้โหมันเป็นนักดาบมันยังไม่ฟันได้ไงนะฮะโอเคแล้วก็อัพต่อขึ้นมาแล้วก็อัพโหขั้นยังไม่ถึงขั้นสุดท้ายเลยเนี่ยอัพต่อเลยละกันปึ๊บโอเค วงของมิสึริก็ หนึ่งร้อยสิบสามก็ไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ว่าก็สามารถตีไปถึงข้างหน้าได้นะครับผมอ่าแล้วต่อไปนะครับเราก็ อัพขั้นสุดท้ายให้มิสึริได้ไหมอ่ะผมว่าอัพเลยละกันนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับแล้วก็มิสึริเนี่ยจะมี skill ให้กดนะครับในการอัพ damage ตัวเองนั่นเองนะครับทุกคนนี่เดี๋ยวผมลองกดให้ดูครับปั๊บเข้าให้นะนี่ครับ damage ก็น่าจะคูณสองขึ้นมาเลยนะตอนนี้หรือว่าบวก damage มาประมาณ M กว่านะตอนนี้เอาเรื่องตอนนี้เราก็ปล่อยให้มิสึริเนี่ยจัดการไปเลยครับเพราะว่าอัพถึงขั้นสุดท้ายแล้วก็น่าจะเอาอยู่นะเอาไม่อยู่ก็ไม่รู้จะว่าไงนะครับผมแล้วก็เรามาวางฮังเทนงูกันดีกว่านะครับในส่วนของฮังเทนงูเนี่ยนะครับผมจำได้ว่าผมวางตรงนี้ในคลิปนั้นนะครับแล้วทีนี้เนี่ยไอ้มังกรหัวฝั่งนี้เนี่ยมันคลิกยากมากนะครับเราก็จะถอยฮังเทนงูมาตรงนี้สักหน่อยนึงนะครับแต่ว่ามันจะคุ้มไหมวะเนี่ยไม่คุ้มก็ต้องวางนะครับเพื่อที่เราจะได้อัพมังกรได้ง่ายนะครับนี่เลยอ่ะผมจะวางตรงนี้ละกันออกมาแล้วนะครับในส่วนของฮังเทนงูนะครับผมนี่ โคตรเท่แล้วก็เราจะอัพขั้นฮังเทนงูนะครับผมขั้นต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอมุมกล้องดีๆก่อนนี่ฮะมุมกล้องดีๆสำหรับพี่แกนะครับเราก็จะทำการอัพขึ้นไปเลยในส่วนของฮังเทนงูโอ้โหไม่เห็นตอนตัดหัวอะไรวะเนี่ยอดเห็นตอนตัดหัวเลยนะครับทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็อัพต่อขึ้นไปนี่ครับตัดหัวต่อปึ๊บนะครับแล้วก็แยกร่างออกมาเป็นสี่ตัวนะครับตอนนี้แล้วก็หลังจากนั้นแยกร่างมาสี่ตัวเราก็ต้องอัพครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอัพก่อนละกันนะครับอัพทีละตัวนะตอนนี้ <laughs> คือทำอะไรไม่ได้นะครับผมเราต้องค่อยๆอัพนะตอนนี้พอเราอัพเสร็จแล้วนะครับผมทั้งสี่ตัวเราก็จะมากด skill นะครับเพื่อให้มันรวมร่างกันเป็นเด็กไอไอไอเด็กเอ่ออะไรอะไรนะเด็กตะกาป่วยนะครับผมโอเคก็อัพต่อขึ้นไปปุ๊บนี่ฮะโอ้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 ปุ๊บฆ่าตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็กินให้เกิดอีกร่างหนึ่งขึ้นมานะครับผมนี่มาพร้อมกับมังกรไม้ของเขานะครับแล้วก็เราจะทำการอัพให้เด็กตะกาป่วยนะครับผมซึ่งราคาก็ยังไม่แพงนะร่างพวกนี้เนี่ยยังไม่ทำ damage เลยนะครับทุกคนสังเกตตรงนี้นะน่าจะเป็นเออมังกรที่ทำ damage ให้นะแต่ว่าเราก็ต้องอัพต่อขึ้นมานะครับผมนี่ฮาเทงงูเริ่มทำ damage เองแล้วนะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับตอนที่เรายังไม่กด skill เนี่ยจะมีทั้งหมดสี่หัวนะในส่วนของหัวมังกรนะครับแล้วก็เราทำการกด skill กันก่อนนะครับผมปึ๊บเข้าให้กด skill เสร็จแล้วนะครับก็จะมีหัวโผล่เพิ่มขึ้นมานะครับตอนนี้ก็มีทั้งหมดแปดหัวนะครับผมแต่ปัญหาอีกแล้วนะครับผมผมจะคลิกโดนไอ้หัวนี้หรือเปล่าเดี๋ยวทุกคนโอเวนกรรมหัว bug อีกแล้ววะเนี่ยต้องค่อยๆหามุมครับนี่ไงเจอมุมแล้วแป๊บนึงรอมันกลับมาโอ้ไม่โดนแล้วทำไมผมต้องมาโอ้โหหามุมอะไรแบบนี้ด้วยโอ้โหมีแป๊บเดียวทุกคนที่หัวมันผ่านมานะครับผมคือเราต้องรีบอัพโอ้โหผมคลิกโดนแล้วนะครับทุกคนซึ่งหัวฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นหัวที่สำคัญมากเพราะว่ามันเป็นหัว slow นั่นเองแล้วก็เฮ้ยสามารถ slow air ได้ด้วยวะเนี่ยโอเคนี่ครับเราก็อัพหัว slow ได้เต็มเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งวงก็ถือว่าโคตรใหญ่นะแต่ว่ารู้สึกว่าวงมัน bug นะครับผมเออวงจริงๆเนี่ยมันตีแค่แบบนิดเดียวนะน่าจะแบบวงประมาณนี้นะครับทุกคนประมาณเมาส์ที่ผมลากนี้นะฮะโอเคละเมื่อเราอัพตัวนี้ได้เนี่ยผมก็ไม่มีปัญหาละไม่กลัวอะไรแล้วนะครับเราก็คูณสามเลยละกันนะครับเพื่ออัพตังค์นะตอนนี้เนี่ยทันจิโร่ยังไม่มาเลยนะทุกคนคือถ้าทันจิโร่มาผมบอกเลยว่ามันแน่นอนแต่ว่าตอนนี้อย่าพึ่งนะครับรอก่อนรอก่อนตังก่อนละกันนะครับผมเฮ้ยแต่ว่าพอเรามาคิดอีกทีนึงนะฮังเทนงูตัวสำคัญตัวที่เป็น slow นะครับผมก็อัพเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เราก็วางทันจิโร่เลยละกันเพราะว่าทันจิโร่ก็น่าจะเป็นตัวหลักนะครับผมในการทำ damage ของเราในตอนนี้นะเพราะว่ามันมีแบบติดไฟนะเออติดไฟพิเศษของทันจิโร่นะครับนี่เลยอัพตันเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็แน่นอนครับทันจิโร่ร่างนี้เนี่ยต้องรับบทเป็นลาดนะครับผมเป็นตัวลาดก็คือตีตรงขึ้นมาตรงนี้อย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเพิ่มทันจิโร่อีกหนึ่งตัวนะผมจะเพิ่มสักแถวนี้นะครับผมนี่ถ้าเพิ่มแถวนี้เราก็จะสามารถตีมอนได้ตั้งแต่หน้าบ้านเลยนะครับนี่ก็น่าจะได้อยู่นะน่าจะได้หน้าบ้านนะครับผมโอเคแล้วก็เก็บตังค์อัพทันจิโร่เลยละกันนะครับเดี๋ยวเรากลับมาแล้วกันทุกคนตอนที่ตังเราพร้อมๆนะซึ่งตอนนี้เนี่ยตังเรายังไม่พร้อมเท่าไหร่นะเดี๋ยว skip ไปช่วงที่หลังๆก่อนแล้วกันหกสิบกว่านะครับไปกันโอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับเราก็มาที่ wave ห้ สิบเจ็ด กันแล้วนะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับผมคิดว่าเราควรที่จะต้องมาวางมุอิจิโร่ก่อนว่ะเพราะว่าราคามันถูกไงทุกคนเราสามารถที่จะวางได้อยู่นะครับตอนนี้แล้วก็ในส่วนของมุอิจิโร่เดี๋ยวผมขอลองหาที่ดีที่สุดที่ที่ดีที่สุดให้กับมันก่อนนะครับผมนี่เฮ้ยตรงนี้จริงๆก็ได้อยู่นะแล้วก็สามารถที่จะตีได้ถึงข้างหน้าเลยนะครับแต่ว่าตีข้างหลังไม่ได้ไม่เป็นไรครับคือมันตีได้ตั้งแต่ข้างหน้านะครับจนวนวนวนกลับมาจนถึงแถวนี้เลยนะครับก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีอยู่นะครับผมว่าเราเอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวที่ดีๆข้างหลังเนี่ยเราค่อยวางให้กับพวกทันจิโร่ละกันนะครับเออแต่ว่าจริงๆมุอิจิโร่มันควรต้องโหดสุดนะเว้ย <laughs> แต่ว่าด้วยความที่มันเข้ามาก่อนไงทุกคนแต่ผมเชื่อว่าร่างที่มุอิจิโร่มีปราณเนี่ยน่าจะเป็นแบบหกดาวหรือเอ้ยอันนี้มันหกดาวอยู่แล้ววะน่าจะเป็นเจ็ดดาวเลยนะครับผมเออร่างที่มีปราณเข้ามาแบบเจ็ดดาวผมบอกเลยว่าน่าจะโหดเอาเรื่องนะครับผมเออแล้วก็อยากให้เข้ามามากๆนะเอออัปเดตถัดไปขอแบบมุอิจิโร่กับเจโกะหน่อยได้ไหมเราจะได้แบบว่าหมู่บ้านช่างตีดาบแบบแบบเต็มๆนะครับผมแบบ วี สอง นะฮะอ่ะตอนนี้เราก็วางมุอิจิโร่ใกล้จะครบแล้วเดี๋ยวผมวางให้ครบเลยละกันนะครับผมก็เรียบร้อยนะครับผมในจุดนี้ของมุอิจิโร่นะครับก็เตรียมรับมือเตรียมรับมือกันอย่างเต็มที่นะครับนี่ครับดูตั้งท่ารอเลยนะครับแล้วก็ตังเราโคตรเยอะเลยนะครับตอนนี้ผมก็ทำการอัพทันจิโร่ขึ้นหน่อยละกันนะครับแล้วก็ทันจิโร่ร่างนี้เนี่ยก็จะเป็นลาดเหมือนกันนะครับนี่ครับคือสาเหตุที่ต้องลาดเนี่ยคือใครที่ออกมาจากบ้านนะครับต้องโดนทันจิโร่ติดเลือดนะฮะนั่นก็คือความตั้งใจของเรานะครับแล้วก็เดี๋ยวผมเอาทันจิโร่มาตรงนี้ตัวนี้ก็จะเป็น first นะตัวนี้เป็น first เพราะว่าจะทำให้มันเนี่ยสามารถตีแบบตีตามได้นะครับผมเออตีได้หมดเลยอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เออขออีกตัวหนึ่ง first มี first แล้วก็ต้องมี strong ซะหน่อยนะครับผมขอ strong สักตัวเฮ้ยแต่ว่า strong มันจะคุ้มไหมวะเนี่ยแต่ผมว่าได้แหละขอ strong สักตัวหนึ่งไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นผมขอมาอัพที่ฮังเทนงูก่อนละกันนะครับผมเออมาอัพเอมังกรหน่อยละกันนะครับนี่ครับคือไม่รู้ว่ามันมีมุมที่แบบอัพฮังเทนงูได้ดีกว่านี้ไหมนะแต่ผมได้ตรงนี้ว่ะทุกคนนี่ครับโอ้ยตัวนี้น่าจะเป็นตัว damage นะครับผมแล้วก็ทำ damage ทุกๆเอ่อเก้าวินะ แต่ว่าวงค่อนข้างที่จะเล็กครับแต่ก็ไม่แย่สักเท่าไหร่นะครับผมหัวที่สองแล้วก็อัพหัวที่สามหัวที่สามโอ้โหหัวที่สามก็โคตรแพง นะครับแต่ว่า damage ก็เยอะเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็หัวที่สี่ฮะนี่ครับหัวที่สี่มาแล้วหัวไม้นะครับตัวนี้อัพขึ้นมาจนตันนะครับแล้วก็หัวที่ห้าหัวที่ห้ามาต่อนะครับโอ้โหตังหมดกับฮังเทนงูแล้วตอนนี้โอ้โหฮังเทนงูตัวนี้คือเจ๋งมากครับทุกคน คือตี ศูนย์จุดหนึ่ง วิครับแต่ว่า damage ก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะไม่แต่ว่าถ้าหนึ่งวิเนี่ยมันก็ทำ damage ได้ สี่แสน เกือบ ห้าแสน นะเฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะก็ถือว่าไม่แย่ครับแล้วก็ตอนนี้ครับดูครับพลังส่วนใหญ่น่าจะเป็นพลังของมุอิจิโร่นะทุกคนแล้วก็จะมีปานเท่าที่ผมเห็นนะครับจะมีปานวาลีนะแล้วก็ผสมกับเอ่อปานตะวันสักนิดหน่อยนะครับประมาณนี้เลยโอ้โหปานของเสาหลักของเราโคตรเท่เลยนะครับโอเคเราก็ ปิดเอฟเฟกต์ก่อนแล้วกันตอนนี้นะครับขออนุญาตปิดเอฟเฟกต์ก่อนละกันเพราะว่ามองอะไรไม่เห็นเลยนะครับมอนวิ่งถึงไหนแล้วก็ไม่รู้นะตอนนี้นี่ครับปิดแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็เห็นมอนชัดเจนแล้วตอนนี้เราอืมผมมองว่าแทนที่เราจะมาอัพฮังเทนงูให้ตันเนี่ยนะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อนอื่นก่อนอื่นเราควรต้องอัพตัวที่มันมี ติดเลือดก่อนนี่วะผมอัพไปยังว่าตัวติดเลือดทุกคนเพราะว่าเราต้องติดเลือดให้เนซึโกะนะครับอ๋ออันนี้ก็เป็น slow นะไม่ slow มีสองตัวเหรอแต่ว่า slow เนี่ยมันจำเป็นครับมันสำคัญครับเราต้องเอานะครับเราต้องอัพไว้นะฮะแล้วก็ตัวสุดท้ายโอ้โหตัวเออันนี้คือเอาไว้ทำอะไรวะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับผมผ่านไปแล้วเจ็ดสิบเก้า wave นะครับเราก็น่าจะอัพอุ้ยขาดหัวงูอยู่อันนึงครับไอหัวงูเฮ้ยคลิกไม่โดนคลิกโดนแล้วนะครับผมเรียบร้อยแล้วก็โอ้โหตังเรียบร้อยครับอัพฮังเทนงูตันหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วผมเชื่อว่าใครที่วิ่งเข้ามาแถวนี้เนี่ยน่าจะโดนหมดนะครับน่าจะไม่รอดนะเพราะว่าตั้งแต่ทันจิโร่แล้วก็เอาเรื่องจัดๆนะครับผมแล้วตอนนี้เนี่ยเนซึโกะผมยังอัพไม่ตันเลยนะแต่ผมเชื่อว่าเราควรที่จะต้องอัพทันจิโร่ครับเพราะว่ามันคือ damage หลักของเรานะครับเราจะไปเสียเวลากับตัวอื่นไม่ได้นะแต่จริงๆก็เสียไปเยอะแล้วนะครับทุกคนแต่ตอนนี้ก็ยังไหวอยู่ครับไหวอยู่ wave แปดสิบสามยังดูไม่ได้แบบว่าดูหนักเท่าไหร่นะเออยังพอที่จะรับมือได้นะครับผมเพราะว่าสถานะของฮังเทนงูเนี่ยมีอย่างเยอะนะครับผม <laughs> มีทุกรูปแบบเลยนะตอนนี้อ่าฮะโอ้โหคือตัว first เนี่ยเราปล่อยให้ฮังเทนงูจัดการเลยนะครับตอนนี้เพราะว่าเราใช้เป็นทันจิโร่นะในการทำ damage หลักครับแต่ว่าต้องการตังค์มากครับตอนนี้ต้องการตังค์ในการอัพทันจิโร่มากๆนะครับเพราะว่า damage แทบจะไม่พอแล้วนะครับมอนเริ่มดันมาเรื่อยๆแล้วนะครับที่ wave แปดสิบสี่ตอนนี้แต่โชคดีหน่อยนึงก็คือมันมีไอ้นี่แหละทุกคนมันมีเออ stun นี่แหละ stun กับ slow นะครับผมทำให้เรายืดเยื้อมาได้นะนี่ครับตังมาแล้วปรึ๊บโอ้โหเรียบร้อยอัพทันจิโร่มาตัวที่ห้าเพิ่งได้ตัวที่ห้าเองเหรอทันจิโร่โอ้โหขอเพิ่มนะครับผมเพิ่มลงมาแต่ว่าทันจิโร่น่าจะอัพตันไม่ได้แล้ววะเออยังไงก็อ่ะทำให้ดีที่สุดก็แล้วกันนะครับทุกคนตอนนี้เนซึโกะก็ตีนะแต่ว่าตีได้นิดหน่อยครับตีได้ไม่กี่ตัวตีได้แค่ตัวที่ฮังเทนงูมันติดเลือดให้นะครับตอนนี้ก็แปดสิบห้าแล้วโอ้โหผมว่าน่าจะแย่ว่ะน่าจะแย่กว่าทีมที่แล้วว่ะผมทายไว้เอ่อแปดสิบเก้าผมว่าน่าจะไม่ได้แล้วครับดูทรงนี้น่าจะไม่ไหวแล้วนะทุกคนน่าจะแบบแปดสิบเจ็ดก็น่าจะเต็มกลืนแล้วนะครับตอนนี้โอ้โหเริ่มแย่แล้วจริงๆ damage ไม่พอครับจริงๆทีมนั้นเนี่ยมันรอดได้เพราะจอมมารบูไงมันมีจอมมารบูในการเอ่อ stun นะครับหยุดเวลาแต่ว่าทีมนี้ไม่มีใครเลยนะมี damage pure ๆแล้วก็มีฮังเทนงูที่ slow ได้แค่นิดหน่อยนะครับผมเออโอ้โหตอนนี้จะรอดไหมผมว่าโอ้ยน่าจะรอดนะได้อยู่นี่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ตังมาอีกแล้วนะครับผมเราก็จะอัพเป็นนี่เลยทันจิโร่แล้วกันไฟมันจะตีกันเพราะวะเนี่ยโอ้โหเฮ้ยขอขอแปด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 ก่อนแปดแปดก่อนเพื่อนไฟไฟติดเออโอ้โหหน้าบ้านเลยทุกคนแตกหน้าบ้านนะครับผมเกือบไป ตอนนี้เราน่าจะได้ลุ้น แปดสิบแปด นะ ขอหน่อยเถอะ อ่ะ อันนี้ไม่น่ารอดครับ เพราะว่าติดสโลมาแล้วนะครับ โอ้ย พอได้อยู่ครับ โอ้ แต่ตัวนี้ ตัวนี้ยังไง ยี่สิบห้า เอ็ม ยี่สิบห้า เอ็ม ยังไง ตัวนี้น่าจะรอดอยู่นะ เรียบร้อยครับ โอ้โห แต่ตัวนี้ไม่ ไม่ละ ไม่ไหวแล้วครับ เรียบร้อยแน่ๆครับผม ในส่วนของตัวนี้ เจ็ดสิบ เอ็ม ยังไงก็เอาไม่ลงครับ น่าจะจบที่ แปดสิบแปด ครับทุกคน ไม่ถึง แปดสิบเก้า ครับ แต่ว่าก็ใกล้เคียงนะ เอาเรื่อง โอเคละครับ ทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับทีมหมู่บ้านช่างตีดาบของเรานะครับ ก็ถือว่าตึงอยู่นะ แต่ว่าตัวแบกหลักๆ ก็น่าจะเป็นทันจิโร่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ผู้ช่วยได้สักหน่อยนึงก็คงเป็นฮังเท็นงูนะครับ แล้วก็ปัญหาใหญ่ที่สุดก็คือทีมนี้เนี่ยตังไม่พอนั่นเองนะครับผมก็เลยทำให้อัพได้ไม่สุดนะครับ ถ้ามันอัพได้สุดเนี่ยมันน่าจะไปได้ไกลกว่านี้นะครับผมเออแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็น่าจะโอเคละสำหรับทีมนี้นะครับ ใครชอบทีมนี้แน่นอนครับอย่าลืมกดไลค์ให้กับทีมนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าอุตส่าห์จัดแบบหมู่บ้านช่างตีดาบให้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วย แล้วก็ใครยังไม่กดติดตามนะอุตส่าห์ดูมาถึงตรงนี้ต้องกดติดตามแล้วนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้เลยรักกันนะครับทุกคนบ๊ายบายเจอกัน